สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ Toyota Vios นะครับ คันนี้ 1.5 ตัว E นะครับ เกียร์ธรรมดาปี 2007 นะครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ จัดทรงมางามๆสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ สภาพดีงามราคายอดเยี่ยมครับ 149,000 บาทนะครับ อยู่ที่คลอง7ปทุมธานีนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถสวยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เกียร์ธรรมดาใช้งานไปแล้ว 230,000 กิโลเมตรนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งครับ ชุดแต่งรอบคันใส่ล้อมาสวยๆ ยางปี 2021 ครับ ใช้งานกันได้ยาวคุ้มค่ากับเงินลงทุนแน่นอนนะครับ ในราคา 149,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานชอบเกียร์ธรรมดา เน้นทนทานดูแลง่าย ตัวนี้น่าสนใจและแจ่มมากๆเลยนะครับ ลองชมเช็คดูรถได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ ยางดอกลึกดอกใหม่ใช้งานกันยาวครับ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆครับ คันนี้มีของแถมนะครับ เป็นเครื่องเสียง 1 ชุดนะครับ นำมาฝากนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะครับ ทรงนี้ไม่ได้แต่งเครื่องนะครับ แต่งสวยแต่งหล่อแต่งเครื่องเสียงนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับที่คลอง7ปทุมธานีครับ บ้านไกลนะครับ สมาชิกบ้านไกลถ้าท่านชอบพร้อมจบนะครับ และติดตามช่องนี้อยู่นะครับ การันตีได้เลยครับ ท่านได้รถแน่นอน เช็ครถดูรถทดลองขับ รับรองว่าโดนแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ การันตีนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ มีเครื่องเสียงแถมมาให้ 1 ชุดครับ ลั่นลั่นลั่นแน่นอนครับ เอาไปใช้งานเอาไปฟังเพลงนะครับ ราคานี้สภาพนี้บอกเลยสุดคุ้มครับ คุ้มมากๆนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากท่านกำลังเล็งหารถใช้งาน ชอบเกียร์ธรรมดา ชอบความทนทานดูแลง่าย อะไหล่ไม่แพงไม่จุกจิก Vios เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเป็นลำดับต้นๆเลยครับ รถสวยทรงดี ไม่มีชนหนักตัดต่อ เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ ก็ลองชมเช็คดูรถทดลองครับ เอกสารครบถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ ภาษีพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถ้วน เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ งามๆครับ กับทรงนี้สีนี้ค่อนข้างจะหายากเลยนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้ทรงนี้สีนี้ คุ้มมากๆนะครับ ในราคา 149,000 บาทนะครับ ย้ำอีกรอบ 149,000 บาท รับคันนี้เอาไปใช้งานเอาไปดูแลกันต่อได้เลยครับ รถสวยสภาพดีคัดและเช็คมาเรียบร้อย การันตีการจัดส่งใครที่ชอบแนวนี้ไม่ต้องปั้นเองไม่ต้องแต่งเอง จ่ายเงิน 149,000 บาทขับหล่อๆเลยครับ คันนี้งามจริงครับ บอกเลยว่าสุดคุ้ม ใครที่หานะครับนำไปใช้งานนำไปขับต่อได้เลยครับหล่อๆครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าตัวนี้จะถูกใจสมาชิกนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจนะครับ ท่านพาเพื่อนพาช่างมาเช็คมาช่วยตรวจสอบได้เลยครับ รถสวยจัดทรงมาเรียบร้อย สปอยเลอร์ครบเครื่องเสียงมีงามๆครับ บอกเลยว่าคุ้มท่อไม่ลั่นนะครับ นุ่มๆเพราะๆ เอาไปใช้งานกันต่อนะครับ สำหรับอะไหล่และการซ่อมบำรุงบอกเลยครับ มีเยอะแยะเลยครับ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Vios นะครับ ก็จะมีคนที่ใช้งานอยู่จริงจะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับท่านได้อย่างแน่นอน รถสวยทรงดีนำมาฝากนำมาให้ชมนำมาให้เลือกนะครับ เลือกที่ใช่จัดที่ชอบจะได้ใช้รถคันใหม่ของท่านได้อย่างมีความสุขนะครับ สีเงางาม เงาฉ่ำรอบคันสวยภายในงาม ล้อ จัดมาให้เรียบร้อยสวยๆจัดทรงมานิดหน่อยนะครับ ไม่กระด้างนะครับ ขับนุ่มๆ นี่นะครับรอจริงครับคันนี้